สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขุดเหรียญนะครับ มาแนะนำนะครับผม อ่า เว็บไซต์ชื่ออ่า globadino นะครับนะครับผม globadino นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมที่ท่านผู้ชมดูอยู่ตอนนี้นะครับ เราต้องลงทะเบียนก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปสู่ระบบนะครับ ใส่ชื่อนะครับแล้วก็ใส่อีเมล ตั้งรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้ตรงกับไอ้ที่ตั้งไว้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ฉันยอมรับมันนะครับ จากนั้นก็กดลงชื่อเลยนะครับ พอลงชื่อเสร็จนะครับ เราก็มาเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ใส่ชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้ ใส่รหัสผ่านที่ตั้งเมื่อกี้นะครับ กดเข้าสู่ระบบ พอมาหน้าต่างนี้นะครับ เป็นหน้าต่างแดชบอร์ดนะครับผม เป็นหน้าต่างการขุดบนคลาวด์นะครับ อ่า เลื่อนลงมาก็จะมีบอกนะครับ ให้เราขุดมีอยู่สี่เหรียญนะครับ ที่เราจะต้องขุดได้นะครับผม เลื่อนลงมาก็จะมี วิธีมีบอกการขุดอยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ผมก็ขุดไปนะครับ พลังขุดในการขุดนะครับ ก็คือหนึ่งเทนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นยอดเหรียญที่เราขุดได้นะครับ ตรงแถบสีเหลืองก็จะเป็นยอด ว่า ถ้าเราขุดฟรีนะครับ เราจะมีรายได้เท่าไหร่นะครับ ต่อวัน ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อเดือน สองจุดสามเก้า ต่อปี สามสิบห้า ดอลลาร์นะครับ มันจะมีทุกเหรียญเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม ไอตัวบนนะครับ มันได้มาจากการขุดตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้นะครับ ที่คำว่ารับมันนะครับ แล้วเหรียญตรงนี้จะไปรวมอยู่ข้างบนนะครับ การขุดบนคลาวด์ครับ ลืมบอก มันขุดได้เฉพาะ bitcoin ครับ นี่ถ้าเราขุดไลท์คอยตรงนี้นะ ข้างบนนี้เป็น เป็นอ่า total เหรียญที่เรา ที่เรารวมๆกันได้นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็คือให้เรากดนะครับ ว่าเราจะขุด ขุดตัวไหนนะครับ ไอ้ตัวนี้จะมี ศูนย์เมกะเฮิรตซ์นะครับ หมายความว่ามันขุดไม่ได้นั่นเอง เขาให้ขุดฟรีแค่ bitcoin นะครับ ถ้าเราจะขุดไอเหรียญ เหรียญอื่นนะครับ เราจะต้องซื้อ hash rate นะครับ อ่า ซื้อ hash rate ตรงนี้ก็เลือกเลยครับ เราจะขุดเหรียญไหนครับ ก็มีดู ดูไปเลยครับว่า เออ เราชอบเหรียญไหน เราจะเสียตังค์เท่าไหร่อะไรยังไงตอนนี้ อันนี้เป็นการลงทุนนะครับ ลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับท่านผู้ชม ก็เน้นย้ำว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ต่อมานะครับก็เป็นการขุดแบบ ซี พี ยู นะครับ การขุด ซี พี ยู สามารถขุดได้ทุกเหรียญเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมขุดเหรียญ อ่า บิตคอยอยู่นะครับ อันนี้ผมขุดไปประมาณสัก สองสาม นาทีนะครับ แล้วมันจะหยุดนะครับ เราต้องกดตรงนี้นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ แล้วเหรียญตรงนี้ เหรียญที่ ที่ได้เมื่อกี้ครับ มันจะไปรวมกับข้างบนนะครับ จะไปรวมตัวตัวนี้นะครับผม ทีมันก็จะมีไอ้พวก captcha นะครับ ขึ้นมา นี่ครับ มันก็จะเริ่มขุดให้นะครับ แต่ตรงนี้มันยังไม่ได้ขุดต่อเนื่อง มันขุดให้ประมาณสักสองซาโตชิก็จะหยุดนะครับ เราต้องมาคอยกด กดอ่ากดสตาร์ทใหม่นะครับ ต่อมาครับก็ โบนัสครับ ผมมีทุกวันครับ อันนี้ retail ที่ผมได้มานะครับโบนัส ผมขุดมา สิบสี่ วันแล้วครับท่านผู้ชม วันที่ สิบสาม ผมก็ไม่ได้เข้ามารับโบนัส สิบเอ็ด สิบเก้า วันที่ แปด ก็ไม่ได้เข้ามารับโบนัส วันที่ ห้า ก็ไม่ได้มารับเข้าโบนัสเอ่อมารับโบนัส ตรงแถบสีตรงนี้ครับ ม่วงๆตรงนี้นะครับ จางๆครับ วันหนึ่งนะครับ เราต้องมากดตรงนี้นะครับ เพื่อรับโบนัสนะครับ เขาก็จะสุ่มให้นะครับ สุ่มเหรียญให้ ส่วนการเติมแล้วก็การจ่ายเงินนะครับ การเติมเงินเข้ามาซื้อ hash rate นะครับผมก็ไม่ยากนะครับ ก็กดเลือกอันนี้นะครับผม ให้เราเลือกเหรียญที่เราจะโอนเข้ามานะครับ สมมติว่าบิต เราจะโอน bitcoin มานะครับ เลือกอันแรก จากนั้นใส่จำนวนนะครับผมขั้นต่ำสิบดอลลาร์นะครับ กดต่อไปครับ แล้วมันจะขึ้นบัญชีเขาขึ้นมานะครับ แล้วก็จำนวน Copy ตรงนี้นะครับ ตัวแดงๆนะครับผม แล้วก็ไปที่ Bitkub นะครับ เป็นกระเป๋าตังค์ของเรานะครับ เลือกให้ตรงกับตรงนี้นะครับผม บิต บี ที ซี เหมือนกันนะครับผม ไปที่ถอนครับ จากนั้นใส่กระเป๋าตังค์ของเขานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ ที่เขาระบุไว้เออเท่าไหร่นะครับ ก็ก๊อปไปเลยนะครับ ตรงนี้ Copy ไปนะครับ ใส่ วางจำนวนนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็นรหัสความปลอดภัยนะครับ Google Authenticator นะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นรหัสนะครับ ที่แอป แอปนี้นะครับผม Authenticator ตรงนี้นะครับ Authenticator ตรงนี้นะครับผม โหลดแอปนี้มานะครับ คลิกไปนะครับ มันจะมีรหัสขึ้นมา หก ตัว ท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นนะครับ เนื่องจากมันเป็นค่าความปลอดภัยนะ เราจะสามารถดูได้อย่างเดียว นำตัวเลขนะครับ มาป้อนตรงนี้ครับ จึ๊ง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 นะครับ หก ตัวที่ได้มาก็กด withdraw ไปเลยครับ แล้วเงินก็จะโอนไปที่กระเป๋าของเขานะครับ อุ้ย ท่านผู้ชม ขึ้นมาแสนสามแล้ว Dogecoin ขึ้นครับท่านผู้ชม แจ่ม โอ้ย เยี่ยมครับ เยี่ยม โอ้ย สุดยอด เดี๋ยวเอาอันนี้ให้จบก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการการฝากเงินเข้ามานะครับ ส่วนการถอนนะครับท่านผู้ชมก็ เลือกถอนนะครับ เลือก เลือกบัญชีที่เราจะถอนไปเมื่อกี้ผมได้ใส่กระเป๋าตังของ บี ที ซี ไปนะครับ ก็กดจำนวนที่เราจะถอนนะครับ มันบอกว่าให้ขั้นต่ำหนึ่งดอลลาร์นะครับ ต้องดูว่าข้างบนตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ว่าเรามีกี่เหรียญนะครับ เราจะถอนกี่เหรียญนะ สมมุติว่าเรามีสิบนะครับ เราก็จะถอนสิบนะฮะ ปั๊บใช่ไหมครับ แล้วก็กด อ่า เนื่องจากว่าอันนี้มันไม่มีเหรียญนะครับ มันก็ผมก็จะไปกดนะครับ ถ้ากดไปปุ๊บมันก็จะเงินก็จะเข้าบัญชีเราเลยนะครับ ส่วนกระเป๋าตัง bitcoin เนี่ย เราได้มาจากไหนนะครับ คือในกับในแอปของเรานะครับ หรือ Bitkub ตรงนี้นะครับ มันจะมี สกุลเงินใช่ไหมครับ มาที่ Wallet ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ แต่ละสกุลเงินมันจะมีกระเป๋าตังค์ครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน มาที่ฝากตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ Copy นะครับผม อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ของเรานะครับ Copy ตรงนี้นะครับผม ไปเพิ่มในบัญชีในการถอนตรงนี้นะครับ ต่อไปก็พันธมิตรก็ไม่มีอะไรครับผม ก็เป็นลิ้งสมัครนะครับ เดี๋ยวผมตรงผมก็จะ ผมก็จะฝากลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับ ต่อไปก็ข้างบนก็เป็นรูปภาษาครับ มีภาษารัสเซียกับภาษาเออเมริกานะครับ สามขีดนี้ก็จะเป็นอ่าบอกว่าเออจำนวนคนที่ออนไลน์อยู่เท่าไหร่ สมัครเท่าไหร่ รูปดาวก็จะเป็นไอ้กลางคืนนะครับ ไอ้ที่เป็นรูปเหรียญ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้นะครับผม ของผมมันเป็นศูนย์อยู่นะครับ แต่ว่าไอ้เหรียญที่ผมขุดมาได้มัน หนึ่งจุดห้า แล้วเนาะ อ่า เราจะโอนเหรียญ หนึ่งจุดห้า ไปที่ข้างบนยังไงนะครับ ต้องรอให้ครบ สิบ เหรียญนะครับ มันจะมีส่งไปยังยอดกระเป๋าคงเหลือนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดไปนะครับ มันบอกว่าของผมมีแค่ หนึ่งจุดห้า นะ ต้องรอให้ครบ สิบ เหรียญ สิบ เหรียญนะครับ กดตรงนี้มันจะไปรวมข้างบนนะครับผม เหรียญอื่นก็เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับผม อย่าลืมครับผม กดติดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับ ขอคนถูกใจด้วยนะครับผม สักห้า สักห้า สักห้าคนนะครับผมครับ ขอบคุณมากครับ